สวัสดีครับท่านใดที่สนใจนะครับ ชั้นปลูกผักอเนกประสงค์ของเรานะครับ ก็ไม่ว่าจะมีดินหรือไม่มีดินนะครับ ปลูกได้หมดนะครับ ตั้งบนปูนก็ได้ตั้งบนพื้นหญ้าก็ได้ นะ ฮะก็ ลองดูนะครับ นี่ก็จะเป็น 1 ชุดเนี่ยนี่2ชุดนะครับ1ชุดก็จะสามารถตั้งกระถาง8นิ้วนะครับ8นิ้วได้ ชั้นละ6ใบนะครับ6 3นะครับ6 2 12 6 3 18นะฮะชุดหนึ่งก็3ชั้นก็จะตั้งได้18ใบนะครับ นี่ผมต่อ2ชุด ท่านใดอยากจะทำเป็นฟาร์มนะครับ ก็ต่อยาวไปได้เลยนะครับ นะฮะ สินค้าเนี่ยแข็งแรงมากนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเขาทนแดดทนผุ นะครับ20 ปีสบาย นะกระถางนี่ก็5 ปีสบาย นะครับชั้นนี้เราทนมากแข็งแรงมากนะครับเป็น PVC นะครับ PVC เขาทนแดดอยู่แล้ว นะครับ ทนผุอยู่แล้วนะครับ โอเคนะฮะ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ นี่กระถาง8นิ้วนะครับ ดูจากขวดนี่ขวด 1.5 ลิตรนะฮะ สินค้ามีความแข็งแรงครับ นะครับชั้นหนึ่งเนี่ยรับน้ำหนักได้ 20-30 กิโลนะฮะ ถือว่าแข็งแรงมากนะฮะ โอเคนะครับ
ศาลจึงสั่งให้ พนักงานสอบสวนสน.มีนบุรี ได้สอบสวนและแจ้งข้อกล่าวหากับนาย